เข้ามาก็เจอเด็ก เด็กดูการ์ตูน เป็น ที่นั่งกินบาร์บีคิว
เก้าอี้
แล้วก็อันนั้นก็หิมะเหมือนเดิมครับเพิ่งตกวันก่อน
ว้าว
มีด
มีด นี่ก็
อันนี้ก็ เครื่องครัวครับ พร้อมทุกอย่าง
นี่ก็
ขาดแต่ครกครับ โอ้โหไฟสีนี้ด้วย นี่ห้องหนึ่ง แต่ห้องนี้ มีนี่ด้วย เอาไว้ให้เด็ก อ่านหนังสือ สวัสดีครับ มาถึงที่พักกันแล้วนะครับผม เหมือนเดิม ก็รีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่เราขนของเข้ามากันแล้วนะครับ มี2ชั้น ที่นี่มี2ชั้น นี่ เข้ามาก็เจอเด็ก เด็กดูการ์ตูน ชินจัง
ใครดูใครเปิด
มีนี่ห้องหนึ่ง ห้องนอนชั้นล่าง
เป็นอย่างนี้แต่กู นอนได้
นี่ก็ที่โต๊ะกินข้าวครับ แล้วก็ จริงๆมีข้างนอกเลยครับ ข้างนอก เป็น ที่นั่งกินบาร์บีคิว
เก้าอี้มีกิว
แล้วก็ อันนั้นก็หิมะเหมือนเดิมครับ เพิ่งตกวันก่อน
บอก ไม่เรียก
อะไร
หลัง3 ทุ่มเป็นเวลาเงียบ
ยังตอนนี้2 ทุ่มอยู่
ก็ใช่ไงก็หลัง3 ทุ่มตรงเงียบไปไง
คุยเสียงดังได้อยู่ ลดเสียงหน่อย มันดังถึงข้างนอกเลย ครับ ของอยู่ครบเหมือนเดิม อันนี้ก็คือ น่าจะเป็น น้ำอุ่น บอกอุณหภูมิน้ำอุ่น แล้วก็เหมือนเดิมครับ ที่นี่เขา ให้แยกขยะครับ แต่ว่าที่นี่ให้แยกแค่2แบบ มี เครื่องชงกาแฟ อันนี้ก็ กาต้มน้ำร้อน
ที่ ปิ้งขนมปัง
ปิ้งขนมปัง เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษให้เลยนะครับนี่
Toaster
อันนี้ก็
rice cooker ทำข้าว
หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวนะครับ เวลาตรงไหม ไม่ตรง เร็วไป3 นาที
แล้วก็
อันนี้ไมโครเวฟครับ
ไมโครเวฟ
มีที่จุดไฟให้ด้วย มีฟอยล์มีช้อนส้อม
ครบ อันนี้คืออะไร
อันนี้
ปลั๊กพ่วง
โอเค มีปลั๊กพ่วงให้ด้วยครับ ดีละ เพราะว่าที่ พวกนั้นไม่ค่อยมีปลั๊กพ่วง นี่เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ
ทุกคน
ก็ใช้แบตของมากิต้า
อันนี้ก็
เขามีที่ชาร์จแบตไว้ให้ด้วย
ตัว ตู้เย็นเนาะตามเดิม
แล้วก็ ซิงค์น้ำ มีน้ำร้อนน้ำเย็น แล้วก็ อะไร โอ้โห ถ้วยจานเต็มเลย
ว้าว
มีด
มีด เนาะอันนี้ก็ โอ้โห
อันนี้ก็ เครื่องครัวครับ
เครื่องครัวตาม
พร้อมทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ขาดแต่ ครกครับ ที่จะตำส้มตำได้ อย่าพูดเป็นเล่นไป เดี๋ยวเจอเอ๊ะขึ้นมาแล้วจะหนาว
มาสเตอร์เชฟเดี๋ยวดู นี่
มันเป็น soft มันเป็น soft
นี่ก็
โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิม
แต่อันนี้คืออะไร
อันนี้เปิดไง นี่เปิดไฟ
อะไร
อันนี้อะไรอยู่แกะดูนะ
อันนี้คืออะไร ไม่รู้เดี๋ยว
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อืม อืมเข้า
ก็อุปกรณ์ที่เอาไปปิ้งย่างข้างนอก เนี่ย ฝาปิด ไหนลองเทสหน่อยสิ อันนี้ยังไง เปิดไง เดี๋ยว ล็อกอยู่ นี่ โอเค แล้วปิดอ่ะ นี่เร่ง นี่เร่ง นี่ลด โอเค นี่ปิด ล็อกไว้ ไม่ใช่ดิ เปิดทีละอัน อันนี้ นี่อันโบนู่น อันนี้ก็แป๊กแป๊กด้วย นี่ โอเค เรียบร้อย
ชั้นหนึ่ง
แล้วก็ อันนี้น่าจะ
ด้านล่าง ไม่น่าเกี่ยว
อ๋อ เป็นช่อง
ทับ
เป็นช่อง service พื้นบ้าน
ไม่มีเนี่ย
ปิดก่อน พัดลมดูดอากาศ
มีนี่ด้วย
ดูดควัน อะไรอ่ะ
ไฟเจลน่าจะกัน
อ๋อ เอาไว้ จุดไฟป่ะ นี่ไงครับ
น่าจะอันนี้นะ
นี่น้ำอุ่น มีคนใช้ครับ แล้วก็
อ๋อ
ห้องน้ำ ห้องน้ำที่หนึ่ง
บาร์บีคิวต้องจ่าย บาร์บีคิวต้องจ่าย อยู่แล้ว
แล้วก็ อันนี้นี่ห้องอาบน้ำอยู่ข้างใน แล้วก็มีเดี๋ยวพอดีมีคนอาบน้ำอยู่
ดีนะ
เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ไปข้างบนก่อน บ้านเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ มีข้างบนอีก3ห้อง
สอง สามประตู
มีใครอยู่ไหม
โล
เปิด อ๋อ ป้าสอนอยู่ตรงนี้ พี่ไบค์ก็อยู่
อยู่ฮ้อนลงไปกับปีฮีเตอร์
อ๋อ
ห้องเชื่อมนะ
มันเปลี่ยนเป็นแอร์ก็ได้นะ
มันห้องเชื่อมนะเนี่ย
เป็นห้องเชื่อมทะลุกัน ไป อีกห้องหนึ่ง
ตกใจเลย โอ้โหห้องละ
<laughs> โอ้โห ไฟสีนี้ด้วยเหรอ
นี่ใหญ่
นี่อีกห้องหนึ่ง แต่ห้องนี้ มีนี่ด้วย
นี่ห้องเดียวที่มีทีวี
เอาไว้ให้เด็ก อ่านหนังสือ มีของเล่นให้ด้วย
เก็บของ
มีไฟนี่อะไร
มันได้ไฟนี้
อ๋อ ไฟตรงนี้
อันนี้น่าจะต้องเป็นอย่างนี้
ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก
เอา
นี่ไฟห้อง นาฬิกา ที่นอนมี
สี่
4 ห้องเมื่อกี้ก็4
ชน ใช่ด้านบนเป็นทั้งหมด
มีข้างล่างอีกครับ โอเค เหลืออะไรอีก อ๋อ ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนี่ห้องหนึ่ง ไม่ใช่ห้องน้ำดิ ห้องส้วม ห้องส้วม2ห้อง ห้องอาบน้ำ1ห้อง เหมือนกันทุกที่ครับ เราจองเราก็เอา ห้องส้วม2ทุกคืน แต่ ไม่มีถังดับเพลิงด้วย
ใช่อันนี้มี
แล้วก็นี่มีถังขยะเหมือนเดิมครับ
อันนี้
แยกชนิด
ไม่ได้
เผาได้
เป็นกระป๋องขวดแล้วก็เป็นตั้งแต่ขวดพลาสติกใช่ไหม PET เพชร
ประมาณนั้น โอเค
โอเคมีอะไรอีกไหมโอ้มีป้ายนี้เลยนะ
ก็ป้ายบอกทางออก
หนีไฟ
ก็มีราว ให้กับวัยรุ่นจับลง
อันนี้ที่จริงอันนี้มันมี
วัยรุ่น
ก็ดูนะ
แล้วก็ ที่ชั้นวางรองเท้า
มีรองเท้าให้นี่อันนี้
ประตูเข้า บ้านหลังนี้ต้องใช้รหัสเข้านะครับ
นี่ที่ถูพื้น
เหมือนมันจะร้อนไปเดี๋ยวปิดก่อน ร้อนจริงๆ นี่ เดี๋ยวค่อยดูอะไรกัน
ใครเปิด
วันนี้ก็ หลังนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็อยู่กันประมาณเนี้ยครับ 2 คืน โอเค แล้วเจอกัน
เดี๋ยว
วัน
วันไหน
ก็นอนนี่2 คืนก็อีก2 คืน
2 วัน
ค่อยเจออีกกันอีกที่หนึ่ง
ใช่
เหลืออีกที่หนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายเพิ่มให้ครับ
ใช่
เหลือห้องอาบน้ำ
มันยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่อีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้มี อ่างอาบน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เครื่องอบผ้า นี่เครื่องซักผ้ากำลังซักอยู่ แล้วก็ อ่างล้างหน้า ไดร์เป่าผม ที่หนีบผม แล้วก็แปรงสีฟันใช่ไหม อ๋อไม่ใช่นี่หวี แล้วก็ที่โกนหนวด อันนี้อะไร มีไดร์มีสองอัน แปรงฟัน แล้วก็มีไฟ สว่างเลย อันนี้คือ ตู้ไฟครับ มีโต๊ะรีดผ้า ประมาณนี้ครับ เหมือนทั่วไป โอเค คงไม่มีใครรีวิวละเอียด <laughs> โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ